พอดีเมื่อกี้ตำรวจประคำโทรมาครับ มาตามหาตัวผมครับผมไม่รู้ว่าเขาจับ ผมหรือเปล่าเขาตามจับคนที่มีโดรนหรือเปล่าผมไม่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง โทรโทรถามเขาอีกทีนะครับ เพราะตอนนี้ผมอยู่พิจิตร แล้วตอนนี้บ้านเกิดผมอะอยู่อยู่บุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวผมโทรถามก่อน ตกใจเลยเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ครับครับพี่ผมเสกสรรนะ
ครับผม
พี่ผมผมทำอะไรผิดไหม
ไม่ไม่พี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 ่คือไอ้มันมีการที่ว่าตอนที่พี่ซื้อมันมีลงทะเบียนชื่อที่ว่าผู้ใช้โดรนใช่ไหม
อ๋อ ครับครับครับอ๋อมันไปเด้งขึ้นอยู่ก็นั่น
ครับเออไอ้นี่มันมันมีอยู่ในประวัติแล้วทีเนี้ยอ่าตามนโยบายรัฐบาลให้ให้มาตรวจสอบโดรนยังอยู่ไหมใช้การได้ไหมแล้วก็ให้ให้คำแนะนำว่าช่วงเนี้ยขอความอนุเคราะห์ว่า
ครับ
รถบิน
อ๋อครับมือบอกว่า
แล้วก็ถ่ายภาพรายงานเขา
ครับ ครับพอดีผมซื้อมาไว้แบบถ่ายงานถ่ายอะไรเนี่ยผมเป็น
ครับผม อ่า
ครับ พวก
ไม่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 มีความผิดเลยพี่
อ๋อนึกว่า
แค่แค่รายงานรายงานเขา
<laughs> นึกว่าแต่ผมไม่บินแล้วอะไร
เออไม่ไม่คือเป็นการการกำชับเป็นเขาเรียกว่ากำชับว่าช่วงนี้ตามสถานการณ์เนี้ย
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับพี่เขาเขาไปบ้านก็เดี๋ยว พี่ไปไปเต็มยศไหมเนี่ยเดี๋ยวคนแก่ตกใจ
ไม่ไม่มานอกเครื่องแบบเลย
อ๋อครับครับไปถ่ายไปถ่ายรูปไปเฉยเนาะ
ประชารู้เฉยว่าบ้านอยู่ตรงนี้แค่นี้
อ๋อครับครับแต่ว่าโดรนนะผมไม่ได้บินมาสองสามปีแล้วครับ
อ่าฮะ
ครับแต่ว่า
คือเสียเสียใช่ไหม
เครื่องมัน มันก็ไม่เสียหรอกคือมันไม่ค่อยได้ใช้ผมทำแต่งานครับตอนนั้น
อ๋อ
ครับครับ
โอเค เดี๋ยวผมรายงานว่าเครื่องเสียไปแล้วกัน
เออมันมันน่าจะเสียแหละเพราะว่าผม มันยังไงนะคือมันต้องมีแอปมีการลงทะเบียนอะไรใหม่แต่ผมก็ไม่ได้บินนี่เลยครับครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะมันต้องลงทะเบียนต่อต่ออายุเรื่อยๆไง
ครับ ครับนั่นแหละเพราะว่าจะไปซื้อใหม่อยู่
เออ อ๋อ
ครับครับ
โอเคโอเค
โอเคครับครับสวัสดีครับครับ
ครับผมครับ
ตามนั้นครับ <laughs> นึกว่าจะโดนจับซะแล้วตำรวจโทรมาครับตอนนี้ก็ขอขอความร่วมมือนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครจะบินโดรนบินอะไรก็ตอนนี้ตามตะเข็บชายแดนแถวบ้านผมบุรีรัมย์เขา เขาเข้มงวดมากครับเคร่งครัด ใครบินใครมาอะไรเขาสอยหมดเลยนะ อันนี้ก็เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับต้องให้ความร่วมมือเขานะครับ